มันจะอธิบายยังไง
อันไหนคือสมองส่วนหน้า
อ๋อ ก็ส่วนหน้าก็อันนี้ อันนี้คือ cerebrum หมดเลย cerebrum คือส่วนนี้หมดเลยอะ ตรงนี้ที่ที่ก้านที่มันไม่แยกออกจากกันมันเป็น cerebrum hemisphere ก็คือมัน เกือบจะแยกออกจากกันเกือบจะครึ่งหนึ่ง เปิดเข้าไปมันก็จะมี ซี ซี ก็คือ corpus
โคลอสซุม
callosum เออ ซี ซี corpus callosum ส่วนส่วนของ cerebrum ก็จะมี ทาลามัสแล้วก็ไฮโปทาลามัสก็จะอยู่ข้างใต้ ทาลามัสแล้วก็จะมี dien dien อะไรนะ cephalon
เซฟาลอน
diencephalon อยู่ตรงเนี้ยอยู่ประมาณนี้ปะ ไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกัน มันจะอยู่ในทาลามัส diencephalon แล้วก็ไฮโปทาลามัส ส่วนอันนี้ อันนี้ก็คือก้านสมอง ก้านสมองก็จะแบ่งออกเป็นสามอัน ก็คือ midbrain pons แล้วก็ medulla oblongata อันนี้จะเห็นชัดกว่า อันนี้เป็น pons อันนี้ก็คือ medulla oblongata แล้วก็อันนี้ สมองที่ติดกับ cerebrum ก็จะเป็นอันนี้ด้วยก็คือ cerebellum ซึ่งใต้ cerebellum ก็จะมี choroid plexus หรือ fornix ที่สร้าง ซี เอส เอฟ ก็คืออาหารที่เลี้ยงสมอง cerebral spinal fluid ไปเลี้ยงสมอง จบ